ข้าวสุก ทะเลาะกับใคร ทะเลาะกับใครไหนแม่ดูข้างล่างสิ <laughs> ทะเลาะกับเสียต้ม ต้ม ต้มเอ้ย มีรูเล็กๆอยู่ตรงนั้นแย่กันเหรอลูกฮะ โอ้ยส้มๆนี่ให้แม่ทำงานหน่อยลูก <laughs> เขาต้มออกมาลูกต้มออกมา เนี่ย เริ่มแล้วเริ่มบรรเลงแล้วบรรเลงแล้ว ข้าวสุกก็เริ่มจะไม่ยอมแล้วข้าวสวยไม่ต้องไปช่วยเขา ข้าวสวยมา ข้าวสวยจะไปช่วยเขาทำไมลูกออกมา ข้าวสวยออกมาแม่เข้าไปไม่ถึงเนี่ยข้าวสวยออกมา ไม่ต้องไปช่วยพี่ข้าวต้มลูก ข้าวสวยหนูไม่ต้องเก่งเกินไปละมั้งมาหาแม่มาทางนี้ มาหาแม่ไม่ต้องไปช่วยข้าวต้มมา เขาแค่หยอกกันลูกข้าวสุกออกมาแล้วข้าวสุกเดินออกมาแล้ว <laughs> เอ้ย ครับครับแม่เรียกข้าวสวยลูก ไม่ได้ทำอะไรกันจริงจังขู่กันเล่นๆข้าวสวยนี่ก็โหไปช่วยเขา พี่ต้มพี่ต้มนี่หนูช่วยเองพี่ต้ม พี่ต้มทะเลาะกับใครแล้วหนูช่วยเองข้าวสวยบอก <laughs> ครับ ข้าวสวยเก่งเกินไหมลูก พี่ต้มพี่ต้มหนูเดินไม่ได้แต่หนูจะช่วยพี่ต้มเอง ข้าวสวยบอก ข้าวต้มบอกนายไปไหนวะ ข้าวสุกนายหายไปไหนวะข้าวสุกฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่เว้ยต้ม ฉันมีแม่อยู่ข้างๆเนี่ยต้ม จ้าเอ๋ ทะเลาะอะไรกัน ทะเลาะอะไรกัน ลูกแม่ รักกันสิลูก รู้ไหม รู้ไหม นี่แหละเหตุผลที่แม่ยังไม่เอาข้าวสุกออกไปนะคะต้องให้ข้าวสุกปรับตัวให้เยอะๆก่อน รับเล็บรับเล็บรับเล็บ นะคะข้างนี้นะคะที่ไม่ค่อยดีนะแต่เขาก็รับเล็บได้ ปรับตัวแล้วก็ให้ทุกอย่างปลอดภัยก่อนนะคะค่อยเอาออกไปนะดีกว่าให้น้องไปปะทะกัน และส่วน เดี๋ยวแม่ก็ไว้ค่อย ให้น้องคุ้นเคยมากขึ้นก่อนแล้วค่อยเอาไปที่สวนหย่อมให้น้องหัดเดินที่สวนหย่อมนะคะตอนนี้ก็กว้างน้องก็เดินเล่นตลอดนะ ตรงนี้กว้างน้องก็เดินเล่นตลอด เดินไปเดินมาเดินขึ้นเดินลง ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวไว้ ให้ทุกอย่าง ดูสงบสงบกว่านี้ก่อนนะให้หนูคุ้นเคยมากๆแล้วก็ไม่ค่อยเอาไปสวนหย่อมนะลูกนะ ถูกไหม ให้หนูปรับตัวได้เยอะๆกว่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวได้เดินแล้วพาไปเดินสวนหย่อมนะลูกนะ อ้าว สองพี่น้องนี่ยังไม่ออกไปไหนอีก เฝ้าอยู่ตรงนี้อีก ข้าวสวยออกมา แม่เข้าไปเอาไม่ได้ออกมาลูก ออกมาแล้วออกมา โอ้ยเข้าไปอยู่ทำไมใต้นั้นฮะ ออกมาจะไปช่วยพี่เขาอ่ะ ดูตัวเองก่อนลูกเอ้ยตัวเองยังเดินไม่แข็งแรงยังช่วยพี่เขาดูสินะลูก รักพี่ข้าวต้มมาก พี่ต้มหนูรักพี่ต้มหนูไปช่วยพี่ต้มดูสิเนี่ย ส่วนคนนี้นะ นั่งเฝ้าแม่ เนี่ยนั่งเฝ้าแม่ แม่จะอยู่จุดไหนมุมไหนแม่ทำอะไรก็นั่งเฝ้าแม่ ออกมาลูกคนเก่งออกมานะคะ ออกมานะคะ จะไปช่วยพี่ต้ม สงบแล้ว ชายนั่งตรงนี้แล้ว โอเคนะ เดี๋ยวก็ดีกันนะจับมือกันนะ รู้ไหมเดี๋ยวจับมือกันนะ ดีกันนะลูกรักกันรักกันนะ ต้มรู้ไหมครับ ต้มรู้ไหม รู้ไหมครับลูกนอนเฝ้ากันไว้นะ นอนเฝ้ากันไว้นะ ห้ามทะเลาะกันนะรักกันเป็นพี่น้องกันรักกันนะลูกนะ อยู่บ้านเดียวกันเป็นลูกแม่ต้องรักกันนะลูกรู้ไหม รู้ไหมข้าวสุก รู้ไหมต้ม รู้ไหมครับเป็นพี่น้องกันต้องรักกันนะลูกนะ กินข้าวจากมือแม่กันทุกคนจากฝีมือแม่กันทุกคนนะ แม่ทำข้าวให้กินด้วยมือแม่เองนะพวกหนูต้องรักกันรู้ไหม ห้ามทะเลาะเบาะแว้งกันนะลูกนะ เป็นพี่น้องกันนะลูกนะบ้านเดียวกันนะ รู้ไหมฟังนี่รู้เรื่องไหมเนี่ย รู้เรื่องไหมข้าวสุก เรื่องไหมครับ ข้าวสุกรู้เรื่องไหม หนูก็ฟังไว้งั้นน่ะแม่ ข้าวสุกฟังไว้งั้นแหละ แต่ไม่รู้ข้าวสุกจะทำได้หรือเปล่าแม่ อ่ะต้มฟังไหมฟังแม่พูดไหม ต้มฟังอยู่แม่ แต่ต้มไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแม่ลองคิดดูก่อนแม่ อ่ะ งั้นก็ พยายามปรับตัวเข้าหากันนะ เดี๋ยวคงได้นะโอเคไหม โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณครับ